สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยัดเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแปลกๆกันค่ะดูเหมือนตอนนี้จะมีพวกพยานจำเลยออกมาโวยวายว่าถูกข่มขู่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครเป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้นะคะ
คุณไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่จะไปข่มขู่ นะครับใครแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณทำตอนนี้สินะครับนะ คุณรู้ตัวไหมว่ามันผิด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำอะไรก็ระวังให้ดีนะครับ ทำอะไรก็ระวังให้ดีๆ นะ โอเค FC ครับเดี๋ยวคุยกับย่าชีนะ FC นะFC ไม่ต้องห่วงนะครับนะเพราะว่าย่าชีก็จะกลับจำปาดงวันนี้แล้วนะครับ ก็จะกลับวันนี้แล้ว ย่าคุย FC แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ฝากขอบคุณ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงย่านะคะ ก็ให้ย่าถอยไหมก็สงสัยจะไม่ถอยว่าถึงขั้นที่สุดแล้ว แต่เรื่องถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่เพราะเราเป็นชาวบ้านๆแต่ว่า
ครับย่า
วันนี้ก็ย่าก็จะกลับจำปาดงแล้ว
ดีแล้วย่าดีแล้วกลับเลยกลับเลยสั่งให้กลับเลยเพราะว่า
รอดู
มันข่มขู่ขนาดนี้
เพราะว่า จะขึ้นเขาจะไปหาเห็ดก็ออกจากหมู่บ้านก็ไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่รู้ เพราะว่า เราก็กลัวนะกลัว
อืม
ทุกคนก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่แต่ย่าคนเดียว
อืมทุกคนก็กลัวใช่ไหม
แต่ว่าเรายึดมั่นในความยุติธรรมเรายึดมั่นในความนี้เราพูดความจริงแล้วเราพูดความจริงแล้วเราอันนี้เราไม่ใช่ว่าเรา ข้างใครเราอะไรไม่ใช่เราพูดในความที่ยุติธรรมที่เกิดวันที่11มันเกิดอะไรขึ้นเราก็พูดไปตามความจริงทุกอย่าง
อืม อืม
ที่เราพูดมา แล้วทีนี้เราก็เลย ในความถูกต้องนั่นแหละ
ครับย่า
ในความถูกต้องก็สงสารลุงป้านั่นแหละที่ถูกใส่ร้ายเราก็เลยออกมาพูดนี่แหละ
อืม
ค่ะหลังจากเมื่อวานที่คลิปออกมานั่งพิราบรำพันว่าย่าผิดด้วยหรือย่าพูดความจริงอย่างนู้นอย่างนี้นะคะแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง ย่าคนบ้านๆย่าไม่รู้กฎหมายอะไร7 ปีย่าก็แค่พูดความจริงย่าอยากช่วยลุงป้าที่ถูกใส่ร้าย8 นาทีผ่านไปหลังจากที่คลิปนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จเพราะทุกคนก็จะฮือฮากันใหญ่เลยว่า พยานจำเลยโดนข่มขู่ เพราะว่าอีเถิกเนี่ย มันมีการพูดไว้ก่อนหน้านั้นนะคะว่าไอ้เรื่องที่ขู่พยานไอ้เรื่องที่ขู่พยานน่ะมันน่ะคุยกับทนายธรรมสังกสีแล้วท่านู้นท่านี้นะคะรุ่งเช้าอีย่าอาชีก็ออกมา วาดลวดลายว่าโดนข่มขู่จริงๆอุ้ยเนี่ย7 ปีอะไรย่าไม่รู้เรื่องหรอกนะย่าแค่พูดความจริงย่าผิดด้วยหรือ ถัดมาอีกทีก็ไอ้พวยก็รับมุกอุ๊ยเป็นห่วงย่าอาชีจังเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับย่าอาชี นี่ฉันจะบอกอย่างนี้นะคะ อีย่านี่ขึ้นเป็นพยานพร้อมกับสาวปาน อีย่าขึ้นเป็นพยานพร้อมกับสาวปานแล้วก็ยังมีคนอื่นอีกหลายๆคนในกกอกนะคะทุกคนกลับไปไม่มีใครออกมาพูดเลยว่าโดนข่มขู่กระทั่งสาวปานที่ออกมาเล่าแค่ว่าตัวเองเป็นฮีโร่ตัวเองเอานู่นเอานี่อะไรไปมอบให้ตัวเองตัวเองช่วยลุงได้ว่ากันเถอะ จนโด่งดังจนมียอดวิวพรึบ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 ขึ้นมา อีย่าชิ ก่อนไปหลังไปก็เงียบตลอดนะคะไม่พูดเรื่องนี้ตอนอยู่ดงดอก เรื่องที่เขาพูดกันว่าถ้ามีใครเบิกความเท็จมันจะต้องโดนอะไรอะไรเขาพูดตั้งแต่อีย่าตอนอยู่ดงดอกนะคะแต่ตอนอยู่ดงดอกเนี่ยไม่พูดอะไรเลยไม่บอกว่าตัวเองโดนข่มขู่แต่กลับไปกกอกเพราะว่าดูเหมือนจะต้องไปตรวจร่างกายหรืออะไรนี่แหละ กลับมาถึงปุ๊บ เล่นคอนเทนต์โดนข่มขู่ทันที ในขณะที่พยานคนอื่น8คนเนี่ยที่เข้าไปแล้วเขากลับมาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยไม่เห็นมีใครเขากลัวเขาโดนข่มขู่อะไรเลยสาวปานก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะไอ้เรื่อง7 ปีโดนข่มขู่อะไรเนี่ย เพราะเขาไม่ได้ข่มขู่เขาพูดแต่ว่าถ้ามีใครให้การ กับเบิกความไม่ตรงกันมันเป็นความผิดทางกฎหมาย มันเป็นข้อเท็จจริงค่ะมันเป็นข้อกฎหมายเขาไม่ได้ไปยืนขู่ที่บ้านคุณย่าชีมึง เบิกความเท็จเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน ตรงกันข้ามค่ะแม่น้องก็ยังบอกว่าย่าชิ ไม่ได้เบิกความเท็จอะไรเลยก็อยู่เป็นพูดเป็นก็พูดถูก พูดตรงที่เคยให้การไว้ไม่รู้ก็ไม่รู้ จำไม่ได้ก็จำไม่ได้เคยให้การไว้ยังไงก็อย่างนั้น พอเมื่อวานประสบความสำเร็จเช้านี้มาอีกคลิปหนึ่งค่ะ เช้านี้มาอีกคลิปหนึ่งเรื่องเดิมๆย่าพูดความจริง ย่าพูดความจริงอย่างนู้นอย่างนี้ย่าผิดด้วยหรือย่าพูดความจริงย่าอยากช่วยลุงช่วยป้ามานั่งทำน้ำตาคลอแบบเมื่อวานอีกแล้วนะคะแล้วก็พูดเรื่องเดิมเพราะเห็นว่าคนเฮ้ยคนสนใจเว้ยโอ้ย FC เป็นห่วงเว้ยเฮ้ยกูได้คอนเทนต์เว้ย ย่าชิ พูดอีกโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าถ้ายังพูดอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้นกับย่าชิ จากนั้นก็มีการ ตอนแรกบอกว่ากลัวเรื่องข้อกฎหมายนะคะเบิกความเท็จแต่พอโทรศัพท์ คุย กับไอ้ขาหมูทำคลิปกับไอ้ขาหมู ตอนนี้กลัวเหมือนกับว่าไม่กล้าขึ้นเขาเก็บเห็ดมันเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยคะย่าชิถามหน่อยค่ะ การเบิกความเท็จแล้วจะโดนถ้าเบิกความเท็จแล้วอาจจะโดน7 ปีนี่มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับไม่กล้าขึ้นเขาเก็บเห็ด ย่าที่กำลังพูดให้คนเข้าใจว่าฝ่ายโจทก์ข่มขู่จะทำร้ายร่างกายจนย่าชิไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าไปไหน ย่าชิกำลังทำให้คนเชื่อแบบนั้นนะคะ ไอ้ขาหมูเนี่ยบอกคุณไม่มีสิทธิ์มาขู่อะไรแบบนี้ใครเข้ามาขู่ย่าชิหรือยังย่าชิคิดบ้างไหมคะว่าการพูดแบบนี้ ถ้ามีตำรวจเข้ามาแล้วเข้ามาสอบถามจริงๆว่ามีการขู่ไหม ฝั่งนู้นเขาอาจจะไปเอาเรื่องได้นะคะเขาอาจจะไปแจ้งความว่าให้คุณตำรวจช่วยมาสอบถามย่าชีหน่อยเพราะตอนนี้มีการพูดแบบนี้ทำให้ฉันเสียหายเพราะฉันเป็นโจทย์อยู่ในหมู่บ้านเขาพูดว่าฉันขู่ จนเขากลัวไม่กล้าไปเก็บเห็ดเนี่ย คุณตำรวจช่วยไปสอบถามหน่อยสิ ว่าตกลงเนี่ยใครมาขู่ย่าชีใครพูดว่ายังไงมีพยานไหม ไอ้ขาหมูยังพูดว่าเดี๋ยวต้องเรื่องนี้ต้องไปคุยกับตุลให้ถึงตุลเลยค่ะให้ถึงตำรวจเลยยิ่งดีมันจะได้ออกมาชัดๆว่าใครขู่ใครจริงหรือเปล่าใครตอแหล มีคนขู่จริงหรือเปล่าหรือกุเรื่องขึ้นมาเพื่อทำคอนเทนต์ ดิฉันว่าเรื่องนี้ทางฝั่งแม่น้องนะคะ ทางครอบครัวหลาโพ ไม่ควรจะนิ่งนอนใจ เพราะย่าชีกำลังนั่งทำคอนเทนต์และทำให้คนเข้าใจว่าบ้านหลาโพข่มขู่พยาน มีการบอกพยานทั้ง 5-6 คนเนี่ยคุยกันทุกคนมีความกลัวกันหมดเลยอย่าทำเลยอย่าทำถ้าพยานไม่ได้เบิกความเท็จพยานจะกลัวอะไรคะถ้าคุณบอกคุณพูดความจริง แล้วตอนนี้ ในคลิปนี้ของย่าชิเริ่มพูดขึ้นมาว่า ย่าชิใช้โทรศัพท์แค่ดูเวลาวันที่11วันนั้นเกิดอะไรขึ้นเราก็พยายามจะพูดเหมือนกับว่าคุณได้ดูเวลาตอนที่เห็นเด็กมาหาน้องชมพู่แต่อย่าลืมนะคะในคลิปก่อนๆที่คนที่คุณให้การคุณบอกว่าคุณจำไม่ได้คุณไม่ได้ดูเวลางายแก่ๆแล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณไปให้การว่าคุณจำเวลาไม่ได้แต่พอ3 ปีถัดมาคุณดันจำเวลาได้ไปบอกในศาลว่าเด็กเดินมาหาตอนเวลานั้นเวลานี้คุณดูเวลาเนี่ยอันนั้นโกหกอันนั้นคุณควรจะกลัวค่ะไอ้7 ปีนั่นน่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณให้การอย่างไรตามข้อกฎหมายเขาไม่ได้ขู่คุณแต่เขาเตือนสติให้รู้ว่าถ้าใครเบิกความกับให้การ ไม่ตรงกันมันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเท็จแล้วคุณก็จะต้องถือว่าทำผิดกฎหมาย ถ้าคุณพูดความจริงคุณจะต้องกลัวอะไรคะ ถ้าคุณพูดความจริงคุณจะต้องกลัวอะไรจริงไหมคะ แต่นี่เริ่มออกมาทำนองว่าเหมือนกับถูกข่มขู่อย่างอื่น ไม่กล้าไปเก็บเห็ด ตลกนะ ถ้าเขาจะทำร้ายจะข่มขู่พยานเขาควรจะข่มขู่พยาน ก่อนที่พยานจะขึ้นเบิกจริงไหมคะ ย่าอาชิไป กับกกอกงวดก่อนก็ขึ้นไปเก็บเห็ดสนุกสนานกัน ไม่เห็นกลัวอะไรเลยถ้าจะขู่ควรจะขู่ตอนนั้นก่อนที่ย่าอาชิจะไปพูดความจริงสิใช่ไหม มาขู่ตอนที่ย่าอาชิพูดแล้วได้ประโยชน์อะไรคะ ได้ประโยชน์อะไร ดิฉันว่า ย่าไม่น่าเชื่อว่าย่าอาชีจะเป็นคนตอแหลได้ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเอาตำรวจเข้ามาดีกว่าค่ะถูกขู่ขนาดนั้นกลัวขนาดนั้นทำไมไม่บอกตำรวจคะ มานั่งบอก FC ย่ากลัวจังเลยย่ากลัวจังเลยย่าคนบ้านๆมาบอก FC ทำเหี้ยอะไรคะย่าชิ ถามหน่อยค่ะ ได้ประโยชน์อะไรการมานั่งบอก FC นอกจากได้เงินจาก YouTube ได้ความสงสารได้สติ๊กเกอร์ ได้ทำคอนเทนต์ ต่อต่อรัวๆกันเนี่ย ถามว่ามาพูดแบบนี้กลัวจนไม่กล้าขึ้นเขาไปเก็บเห็ดเนี่ย มันใช่เหรอคะ มันใช่เหรอคะกลัวจนไม่กล้าขึ้นเขาไปเก็บเห็ดเนี่ย เอาตำรวจเข้ามาเลยดีกว่าค่ะให้ตำรวจไปสอบถามทุกบ้านไปสอบถามว่ามีใครโดนขู่ไหมมีใครไปขู่ไหมไปถามบ้านสาวิตรีสาวิตรีไปขู่ใครไหมไปถามบ้านตาชาญไปถามน้าแต่ได้ไปขู่ใครหรือเปล่า เอาตำรวจเข้ามาสืบเลยค่ะ จะได้รู้กันไปว่ามีใครขู่ชาวบ้านไหมหรือมีชาวบ้าน กลุ่มไหนก๊วนไหนตอแหลไหม เอาตำรวจเข้ามาเลยค่ะย่าชี้กล้าหรือเปล่า นั่งพูดอยู่กับ FC แต่ทำไมไม่ไปบอกตำรวจล่ะถ้าโดนกลัวขนาดนั้นน่ะ อย่าเพิ่งรีบกลับดงดอกสิ ไปแจ้งความก่อนดีไหมถูกขู่ต้องไปแจ้งความนะคะ ถูกขู่ไม่ควรจะแจ้ง FC แต่ถูกขู่คุณจะแจ้งความค่ะ เห็นไหมคะว่าไอ้พวกชั่วชาติสารเลวเนี่ยกลับมากกอกแค่วันสองวันอีเหี้ยนี่ก็จุดไฟให้กกอกซะแล้ว ต้องใช้ความหยาบคายอย่างนี้กับผู้หญิงอย่างนี้จริงๆค่ะ ผู้หญิงที่แย่งผัวเพื่อนได้เนี่ยมันทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินจริงๆย่าชีไปแจ้งความดีกว่าไหมคะ ว่าย่าชีโดนขู่กลัวมากกลัวจนไม่กล้าไปเก็บเห็ด ถ้ากลัวขนาดนั้นเนี่ย ระวังนะคะเขาอาจจะตามไปถึงดงดอกนะระวังนะคะ หรือระหว่างทางก็อาจจะดักตบดักตีระหว่างทางนะย่าชี ระวังนะคะ ไปแจ้งความค่ะย่าชิให้ตำรวจเข้ามาเลยเรื่องแบบนี้ อย่ามานั่งพูดอย่ามานั่งทำคอนเทนต์ค่ะ เอาตำรวจเข้ามาเลยให้ไปสอบทุกบ้านมีใครโดนขู่บ้าง ใครมาขู่ใครใครเห็นใครเป็นพยานเอาเลยค่ะ เวลาที่ลูกย่าชิไปแจกข้าวแจกของหน้าบ้านตาชาญน่ะ อุ้ยไม่จังนู้นอย่างนี้ด่าหมาอีดอก นี่ค่ะ มีการทำคลิปทำคอนเทนต์ร่วมกันกับไอ้ขาหมูไอ้ขาหมูทำคลิปให้ย่าอาชิโทรเข้าไปแล้วก็เล่าว่ากลัวไม่กล้าไปเก็บเห็ดจะออกจากหมู่บ้านก็กลัวว่าย่าไม่รู้ว่าอะไรยังไง จากการที่เขาพูดแค่ว่า ถ้าเบิกความกับให้การไม่ตรงกันมันจะมีความผิด ตามกฎหมายกลายเป็นไม่กล้าไปเก็บเห็ด เกี่ยวอะไรคะ ถามว่าเกี่ยวอะไรเดี๋ยวดิฉันจะลอกคราบพวกนี้ให้ดูค่ะ คืนวันที่16อีเถิกนั่งไลฟ์ไปแดกห่าไปเนี่ย อีนี่เริ่มพูดว่า ไอ้ที่มีใครขึ้นไลฟ์แล้วขู่พยานเนี่ยได้ส่งคลิปให้ทนายดูแล้วนะใครที่พูดพล่อยๆขู่พยาน นั่นจริงๆแม่น้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนตอนนั้นย่าอาชิยังอยู่ดงดอกนะคะ ย่าอาชิยังอยู่ดงดอก ก็พูดก่อนหน้านั้นยังอยู่ดงดอกแต่ตอนอยู่ดงดอกเนี่ยไม่ได้พูดเลยว่าคือตัวเองทำไรก็ไม่ได้พูดเลยนะถึงเรื่องว่าเนี่ยฉันพูดความจริงนะฉันก็พูดไปตามที่ฉันรู้ อย่ามาเอาเรื่องเอาละไม่ได้มีอาการกลัวนะคะแต่พออีเถิกเปิดหัวคืนวันที่16เช้าวันที่17ย่าชีกลับไปถึงกกอก ทำคลิปทันทีค่ะ ย่าคนบ้านๆอย่ามาย่าพูดความจริงย่าผิดด้วยเหรอย่าพูดความจริง ทำคลิป8นาที ทำคลิป8นาทีเสร็จปุ๊บ ก็เดินสายไปตามบ้าน ในหมู่บ้านนั้นบ้านทุกคนที่เป็นพยานเอาของไปแจกเอาเสื้อไปให้นะคะมีบ้านป่าอะไรป่าวงป่าอะไรทั้งหลายนั่นแหละไอ้ที่ไอ้พวกกลุ่มกวนที่อยู่หน้าวัดอะไรเนี่ยก็มีการเอาของไปแจกกันเอาไปให้บ้านสาวปานเอาเสื้อไปนู่นเอาของไปแจกว่างั้นเถอะแล้วไปแจกแล้วก็ชวนคุยไปแล้วก็ชวนคุยเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยเป็นซีเลอเป็นเพลออะไรของเขาไปเนี่ยคือพยายามจะชวนคุยว่ากลัวไหมที่ไปพูดความจริงกลัวไหมที่ไปพูดความจริง อันนี้เป็นขั้นที่สองนะคะดูการเตรียมการเขานะคะ อีเถิกเบิกทางย่าชิรับมุกเดินสายหาพวกพยานด้วยกันชวนพยานคุยเรื่องว่ากลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าพยานพวกนั้นเขายังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรยังไงแต่ย่าชีเป็นคนไปบอกเป็นคนไปพูดให้ทุกคนออกมาพูดว่ากลัวสิกลัวกลัวเฮ้ยเราจะโดนเหรอเนี่ยเฮ้ยเราก็พูดความจริงนะทำไมล่ะจะมาเอาอะไร เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการกระพือข่าว เป็นลักษณะของไอ้พวกที่ สร้างคอนเทนต์สร้างข่าวให้เกิดความ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคนในหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยมันจะมีอีดอกสักตัวหนึ่งเนี่ยไปตามบ้านนู้นบ้านนี้นะคะแล้วก็ไปนั่งคุยเหมือนเช้าๆตรงเพิงยายอุ่นเนี่ยซุ้มนินทาเนี่ยมานั่งตักบาตรรอพักก็คุยกันบ้านนู้นคนนู้นคนนี้ไอ้นั่นโอ๊ยคนนั้นเขาไปลำกันอันนั้นนะเห็นหรือเปล่าเขาไปลำกันน่ะอุ้ยมันผิดนะเนี่ยลำไม่ได้นะเอาเราลำไม่ได้ นี่ค่ะเป็นเรื่องลักษณะการตลบตอแหลอย่างนี้ย่าชี้ไปตามนี้นะคะ เสร็จแล้วพอย่าชี้ไปอย่างนี้ถัดมาไอ้พวยเมื่อวานก็มีการรับมุกโทรหาย่าชี้ว่าเป็นห่วงย่าชี้ คือมันเหมือนเป็นขบวนการสร้าง ภาพที่ทำให้ มองว่า ฝ่ายโจทก์ร่วมขู่พยานจำเลย แต่ถามว่าพวกมึงติงต้องกันหรือเปล่าวะการขู่พยานจำเลยอ่ะโจทก์ร่วมเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นพยานจริงไหมคะ คนดู FC จะไม่รู้หรอกแต่ตัวแม่สาจะต้องรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นพยาน ถ้าจะขู่ แล้วเรากลัวความจริงจะขู่ให้มันไม่พูดความจริงเนี่ยมันต้องขู่ก่อนจะไปพูดจริงไหมคะถึงจะได้ประโยชน์ อันเนี้ยขู่เขาไปพูดความจริงในสิ่งสมมตินะคะเขาไปพูดความจริงในสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วมาขู่ที่หลังขู่ให้โดนคดี แต่ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรในคดีของเราเลย ถ้าจะขู่มันต้องขู่ก่อนค่ะขู่ไม่ให้เขาทำหรือไม่ให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เขาทำไปแล้วมาขู่ทีหลังขู่ทำเหี้ยอะไรคะ คิดสิ แต่นี้ตอนนี้เป็นการดิสเครดิตทางฝั่งแม่น้อง ว่าฝั่งโจทก์ร่วมมีการข่มขู่พยาน ตอนแรกก็เป็นข่มขู่ด้วยข้อกฎหมายตอนนี้ถึงขั้นไม่กล้าไปเก็บเห็ดเอาละสิเฮ้ย เขาไปข่มขู่ยังไงล่ะคะ เขาไปแจกของหน้าบ้านเหมือนที่ลูกชายย่าชี้เคยไปแจกของไปให้ของหน้าบ้านยายสมควรหรือเปล่าคะเขาขู่ยังไงถึงได้กลัวไม่กล้าไปเก็บเห็ด ไหนลองเล่ามาสิเดี๋ยวให้ตำรวจไปถามดีไหมคะให้ตำรวจไปถามลูกชายย่าชิถามลูกสะใภ้ย่าชิไหนลองเล่ามาสิมีใครมาข่มขู่ยังไงเหรอเขามาข่มขู่ว่ายังไงคุณเห็นหรือเปล่า และไอ้พวกพยานห้าคนที่ย่าชีไปถามไปคุยเนี่ยเดี๋ยวให้ตำรวจไปถามว่าโดนข่มขู่หรือเปล่ามีใครมาพูดอะไร เดี๋ยวจะได้รู้ว่า เขาไปรู้อะไรเขาโดนข่มขู่ไหมดีไหมคะ ดึงให้มันกระจ่างกระจ่างแบบนี้ดีกว่าค่ะจริงไหม แต่มันเห็นชัดนะคะอีเถิกเปิดหัววันที่16 17ย่าชีถูกขู่ขึ้นมาเชียว ทั้งที่ตอนอยู่ดงดอกเขาพูดไปแล้วเรื่องกฎหมายไม่ได้รู้สึกกลัวแต่พอมาถึงกกอกปุ๊บอู้ย่าคนบ้านๆย่ากลัวจังเลยอย่าทำพวกเราเลย ถ้าคุณเบิกความเท็จ คุณก็โดนค่ะจะคนบ้านคนไม่บ้านคนอะไรยังไง ถ้าเบิกความเท็จโดนแน่นอนค่ะ ถ้าพูดความจริงไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเบิกความเท็จสมควรกลัวค่ะ อย่ามาวิงวอนว่าอย่าทำเราเลยอย่าทำเราเลยถ้ามีใครพยานตัวไหนเบิกความเท็จโดนแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง